ได้พี่ญาไม่ได้ช่วยด้วยเงิน ช่วย แค่ช่วยด้วย พื้นที่ช่วยด้วยความพูด ช่วยด้วยหลาย ๆ อย่าง เราเป็นด้วยความเป็นเด็ก เราเชื่อฟัง เรามีเวลาบางอย่างพี่ญาเตือนไอ้ฟิวอย่างงู้นอย่างนี้นะมีคนคอมเมนต์ว่าเคยโกรธพี่ญาไหมเคยพี่ญาไหมดราม่าไหม คือเราต้องเข้าใจว่าถ้าคนโตไม่พูด เขาคงไม่รักเราจริง ๆ เขาคงไม่เป็นห่วงเรา อย่างมีปัญหาหรือดราม่าต่าง ๆ พี่ญา บอกและแนะนำเสมอแก้ปัญหาทันที ไม่มีคำว่ารอ แก้ปัญหาเดี๋ยวนั้น ให้ไวที่สุด พี่ญานี่เปรียบเสมือนแม่คนที่สองสำหรับผมเลย ผมแล้วพี่ผมใครอาจจะ ไม่รู้นะ บางทีอ่ะ
ผ่านแม่งหมดอะกล้องอะ
ผม คือไงอ่ะ บางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมน้องคนนี้ทำไมยืนชอบยืนใกล้พี่ญาจังทำไมชอบอะไรพี่ญาจัง คือบางคนไม่รู้ว่า เราก็ไม่รู้นะว่าใครประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายกับพี่ญา ผมจะยืนห่างๆไม่เคยเข้าใกล้ เราพยายามดูตลอดพี่ญาครับ นิดนึงนะพี่อะไรอย่างนี้นะครับ พี่มีคนเข้ามาใกล้ชิดพี่เกินไปนะครับ เราผมพยายามแบบ คอยช่วยพี่เขาแบบเราก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่กลัวอะแบบ ผมก็ คือแบบ ผมแบบ
ร้องไห้ จะรั่ว
แบบบางเหตุการณ์อย่างเงี้ยแบบว่า ขอไม่พูดแล้วกันมันก็มีนะ ผมก็แบบใช่อย่างผมพี่ญาเงี้ยคือแบบเราอยู่ไกลๆกันแบบสายตาเรามองอ่ะ เห็นกันตลอด คือแบบว่า คือไม่ได้ต้องไม่แบบว่า ไม่ได้หิวแสงหรือว่าต้องการอะไรคือแบบว่า คือเราเป็นห่วงจริงๆ
มา
เราผมรักด้วยความศรัทธา ผมนับถือว่าเป็น แม่คนหนึ่งจริงๆเลย ผมรักจริง ๆ ไม่เคยผิดผิวเลยแม้แต่นิดเดียว
ร้องเยอะ
พี่ญาวันนี้ก็เอาดอกไม้ให้พี่ญาพี่ ผมนั่งไม่ได้จริงพี่
ขาไม่ดี
เป็นไรนั่งไม่ได้
ขาขาไม่ดี
ขาไม่ดี
ขาเจ็บ
ขาไส้เหล็กอยู่พี่
เหรอ
ใช่
ได้เดี๋ยวก็หลังของการนี้ก็ต้องรักษาไม่เป็นไรพี่
นั่งข้างบนนั่งข้างบน
ผม
มานั่งนี่ มานั่งนี่
ผมต้องผมต้องรักษาตัวอีกสามเดือนพี่
เนี่ยมันเป็นเด็กกตัญญูเห็นไหม ขนาดตัวมันนี่นะคนเราอย่าไปมอง อย่าไม่อย่าไปมองว่าเขาขาสกปรก อย่าไปมองว่าเขาตัวดำ มองที่ว่าเขาเป็นเด็กดี
ใช่
แม่เขาก็เป็นคนดี อันนี้แม่เขานะ แม่เขาหน้าดำเพราะอะไร เพราะเขาย่างไก่ทั้งวัน
ทั้งวัน
อันนี้พี่ญาก็ก็ ก็ก็ดีใจนะที่มีคนแบบเนี้ย มีแม่ค้าแบบเนี้ยเข้ามาอยู่ในโรงงานเรานะดีใจมาก อย่าคิดว่าพี่ญาน่ะไม่ไม่มองเขานะพี่ญามองอยู่ตลอด เวลาเขาขายไม่ดีหรือว่าไก่เหลือเนี่ยบางทีก็แอบมองนะว่า ไม่พี่ญาก็ บางทีพี่ญาก็กลับไปคิดแล้วว่า หรือมันเป็นยังไงทำไมมันเหลือเยอะบางทีก็ไปนอนคิดให้นะว่าจะทำยังไงแต่ว่าบางทีก็คิดว่า ขายเราขายเท่าเดิมดีกว่า ถึงแม้ว่าเราจะขายยี่สิบบาทแต่เราขายดีเราก็ขายไปเถอะ เราอย่าขึ้น พี่ญาน่ะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอันเนี้ย ทำเพื่อคนที่ว่ามาอยู่กับเราแล้ว เราอยากให้เขาน่ะ ประสบความสำเร็จเหมือนพี่ญา พี่ญาก็เลยคอยเตือนมันอยู่เสมอไอ้ฟิวเนี่ย ที่เตือนน่ะ ที่เสียงดังกับมันน่ะไม่ใช่อะไรหรอก อยากให้เขาขายดี จริงๆแล้วอยากให้มันขายดี เพราะรู้ว่ามันเป็นเด็กดีไง เห็นแม่เขายืนย่างนะ ไก่นะหน้าดำ อยากให้ทุกคนช่วยเขาซื้อด้วยนะ ไก่ไม้ละยี่สิบมันไม่แพงหรอก แต่เขาย่างจนหน้าเขาดำหมดแล้วดูดิ หน้าเนี่ยไม่เลยอะ
ก็ แต่ก็คือหนูนะถึงจะตัวหนูจะดำนะหนูก็มาเจอพี่ญาแบบ จริงใจกับหนูหนูก็คือเต็มที่ก็บอกว่าวันนั้นอะที่หนูขายไก่ยี่ห้าบาทบอกหนูมาหาโจ้โจ้บอกว่าโจ้ ป้าไม่ไหวนะโจ้บอกว่าไปเลยป้าไปหาไปหา อะไรนะ
พี่ยา
ไปหาพาไอ้อะไรนะพี่แก้วอ่ะพาไปพี่แก้วไปหานายาเลย
พี่แก้ว
ว่าไก่มันใหญ่จริงๆป้าไม่ไหวตังเขาก็ไปหนูก็บอกว่าตัง ป้าขอปรึกษาหน่อยตังเขาก็ให้คำปรึกษาตังเขาก็บอกว่า พี่ตังบอกว่าไปหานายาเลยหนูไม่ไหวจริงๆวันนั้นถ้าหนูทำไปหนูเจ็บตัวแต่ถ้าพูดถึงว่าหนูมาหาพี่ยาวันแรกหนูบอกว่าขายไก่ยี่สิบถ้าวันนั้นหนูขายยี่ห้าหนูผิดไปหนูก็ขอโทษแต่วันนั้นหนูเจ็บถ้าพูดถึงหนูขายยี่สิบบาทไปหนูเจ็บตัวจริงๆแก้แก้ไขพอพี่ญาไปแก้ไขหนูก็แก้ไขหนูบอกว่าพี่ญาเนี่ยงานเยอะอะไรเยอะอะต้นเหตุอะไม่ต้องแก้ที่พี่ญาหนูจะเป็นคนแก้เองหนูก็พูดกับพี่ตังก็คนร้อยคนพันคนน่ะจะให้แม่พี่ญาแก้อยู่ทุกนั่นมันไม่ได้เดี๋ยวป้าเป็นคนแก้เอง
เนี่ย ไม่เป็นไรแต่เราก็แก้ไขกันได้ ใช่ แล้วตอนนี้เราก็แก้แล้ว
ก็คือ
เราก็ผ่านมาได้แล้ว
แก้แล้วแล้วคันนี้ แก้แล้วแล้วหนูแก้มาหนูก็ การกระทำของหนูมันก็ดีขึ้นการขายหรือว่า
ก็ดีขึ้น
ลูกค้าหรือว่าขายหรือเป็นการเงินมันก็ขยับขยับขึ้นตามที่พี่ญาพูดพี่โจก็บอกว่าป้าให้ป้าขายเท่านั้นนะให้ป้าขายเท่าเดิมได้ไหมได้ครับ
ใช่
เดี๋ยวป้าจะปรับปรุง หนูก็ปรับปรุงเดี๋ยวนั้นเลย
แต่เราก็เขาเขาก็ขายดีเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวนี้
จ้า
นะพี่พี่ญาก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกอยากให้เขาขายดีเหมือนเดิมที่ว่าไปปรับปรุงไปเตือนอะไรเงี้ย อยากให้ขายดีเหมือนเดิมไม่อยากให้ไม่อยากให้เงียบไง
ใช่ จ้า จ้า
อยากให้ขายดีแค่นั้นเองไม่ได้หวังอะไร
ใช่
นะ
จ้า
ไม่ได้หวังเรียกกระแสคนมาตลาดเยอะๆไม่ใช่
ใช่ค่ะ
อยากให้ขายดี อยากให้มายืนตรงนี้แล้ว
ใช่
อยากให้ขายดีอ่ะ
ใช่
นะ
คือคำแนะนำคำติชมของพี่ญาหนูคิดหนูเอาไปคิดแล้วหนูก็ปรับปรุงทุกอย่าง
ไป
ก็คือคือหนูได้มาอยู่ตรงนี้หนูถือว่าโอเคแล้วค่ะพี่ญาคำว่าพูดของหนูเนี่ยหนูร้องไห้ไม่มีน้ำตาฟิวอ่ะเขาบอกว่าพี่ญาบอกว่าหนูมาแม่ไปกับหนูหน่อย หนูมานั่งรอหนูมานั่งดูพี่ญาสองชั่วโมง พอพี่ญาออกมาเห็นฟิวพี่ญาไม่รู้ว่าหนูเป็นแม่ฟิวเฮ้ยทำไมไม่มาขายของถ้าไม่ขายไม่ต้องมาเลยคนอื่นจะมาขายเยอะแยะ
ใช่
รู้ไหมมันหนีไปไหน
มันหนีไปไหน
มันหนีไปไม่ยอมกลับบ้านเลยพี่ญาหนูเนี่ย
เพราะอะไร
เพราะว่าพี่ญากลัวพี่ญาไม่ให้ขาย หนีเลยวันนั้นนะพี่ญาจริงๆ
ใช่เพราะว่ามันหายไปแล้วบอกว่าถ้ามึงไม่มาขายนะมึงก็ไม่ต้องมาแล้วเพราะว่าคนอื่นเขาอยากขายเยอะแยะ
เออ วันที่เขามาขายวันแรกเขามาขายวันสองเขามีเรียนวันที่สามเขาไปเอาแม่มา พอพอตอนบ่ายหนูมาหาพี่ป๋อง
จ้า จ้า
หนูมาหาพี่ป๋องพี่ป๋องบอกว่าพี่ญาถามหาอยู่
ถ่ายรูปอ่ะพี่ยาหน่อย
พี่ญาถามหาอยู่บอกให้มาลงเลยโหหนูใจเท่านี้เลย ทุกวันนี้น่ะ ใจหนูก็ยังรักพี่ญาเท่านั้นอยู่ จริงๆหนูหนูพูดหนูไม่ได้มีคอนเทนต์หรือว่าเสแสร้งอะไรเลยหนูรักหนูรักจริงๆรักด้วยใจ แล้วว่าเมื่อวานตอนเย็นไปตลาดแม่หนูรักพี่ญานะ
ไอ้ฟิวจะร้อง
บอกรักพี่ญาแม่ถ้าหนูบังได้อะคนแรกก็คือเป็นแม่คนที่สองก็คือเป็นพี่ญาเขาบอกพูดอยู่คำหนึ่งว่าแม่หนูเป็นเด็กหนูไม่อยากตามเดินพี่ญากลัวคนอื่นเขาจะมองหนูไม่ดี แต่หนูเวลาพี่ญามาหนูมองพี่ญาอยู่ห่างๆเขากลัวคนอื่นมองเขาไม่ดีเพราะเขาเป็นเด็ก
ว่าว่าว่าเดินตามพี่ญา อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ว่ามันก็เป็นห่วงตลอด
กลัว แต่เขาอะจะเวลาเห็นพี่ญามาเขาจะต้องเดินอยู่ห่างๆตลอดเขาก็หนูจะไม่หนูว่าหนูจะบอกเขาก็ปรึกษาหนูแม่หนูทำอย่างนี้ถูกไหมว่าหนูเป็นเด็ก อย่างนั้นนะถูกแล้วลูก หนูก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมเขาแต่ละคนเนี่ย หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงหนูซาบซึ้งจริงๆการที่ได้อยู่กับพี่ญาตรงเนี้ยการปรับปรุงให้พี่ญาให้หนูมาปรับปรุงหนูหนูแบบ
จ้ะ ไป
โอเคทุกอย่างเลยพี่ญา
ก็ดีมันก็เป็นแม่ค้าที่ดีด้วยกันทั้งสองคนนะนะแม่ลูกคู่นี้นะอยากให้สนับสนุนสองคนนี้ไปตลอดเลยนะ ไป
ค่ะ
ผมรักพี่จริงๆพี่ หาคำที่เปรียบไม่ได้แล้ว
ไปคือรักรู้แล้วแหละว่ารักก็คือถ้ารักก็คือทำให้มันดีทุกวัน
จ้ะ
แล้วก็ขายของที่มันมีคุณภาพ
จ้ะ
ก็พอแล้วนะถ้ารักอะ ไปพวงมาลัยขอบคุณมาก
ค่ะพี่ญาขอบคุณนะคะ
จ้า เอา เอาไม้เขาด้วยไม้อะ อ้าวแล้วเสื้อเขาได้ขายไหมน่ะ
ขายขายขายอยู่พี่
ฮะ ขายได้เปล่า